สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ นี้นะคะ มันมักจะมีมุมที่แบบชวนให้ขนลุกซ่อนอยู่เสมอเลย วันนี้เรามีเรื่องจากแหล่งข้อมูลที่ได้มาค่ะ น่าสนใจมาก เป็น2เรื่อง2สถานที่เลย เรื่องแรกเนี่ยเป็นตำนานโรงเตี๊ยมแดงค่ะ ส่วนอีกเรื่องเป็นเหตุการณ์ในห้องพักปัจจุบันของผู้เล่าเองเลย
ครับ เรื่องทำนองนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับ เพราะมันมักจะสะท้อนความเชื่อ ความกลัว หรือบางทีก็อาจจะมีเค้าของเหตุการณ์จริงในอดีตอยู่ก็ได้ การที่เรามาลองดูเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ย มันก็เหมือนเปิดมุมมอง ให้เราเข้าใจประสบการณ์ หรือจิตใจของผู้คนในพื้นที่นั้นๆ ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก งั้นเรามาลองแกะดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง โอเค เริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ โรงเตี๊ยมแดง เรื่องนี้ย้อนไปประมาณสัก 20 ปีก่อนค่ะ เป็นประสบการณ์ตรงของญาติผู้เล่าเลย คือช่วงนั้นมีการรวมญาติกันที่ปทุมธานี แล้วที่พักหลักมันเต็ม เลยต้องหาที่พักเสริม
ครับ แล้วลักษณะโรงเตี๊ยมที่ว่าเนี่ย ตามที่เล่ามาก็น่าสนใจนะครับ คือเป็นอาคารไม้ทาสีแดงทั้งหลังเลย ดูเผินๆอาจจะคล้ายๆศาลเจ้าจีน แต่ก็เป็นโรงเตี๊ยม มีคนดูแลเป็นอาแปะ แล้วก็ดูเหมือนจะมีลักษณะคล้ายๆ โรงน้ำชา หรืออาจจะเป็นซ่องโสเภณีควบคู่ไปด้วยนะครับ บรรยากาศมันเลยจะแปลกๆหน่อย มีทั้งกลิ่นธูป ควันเทียน โคมไฟก็เป็นสีแดงอมชมพูอะไรแบบนี้ มันยิ่งเสริมความรู้สึกลึกลับเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ ฟังดูบรรยากาศไม่ธรรมดาเลย แล้วเหตุการณ์หลอนๆเนี่ยมันเกิดบนชั้น 3 ค่ะ ชั้นนี้เหมือนไม่ค่อยมีคนใช้งานนะคะ ฝุ่นหนามาก แต่ที่แปลกคือ สีแดงที่ทาไว้เนี่ยมันยังดูสดใหม่อยู่เลย ทีนี้ป้าของผู้เล่าค่ะ เขาเจอเป็นผู้ชายร่างเล็กๆ ผิวดำคล้ำเหมือนโดนไฟไหม้ ยืนยิ้มอยู่ในมุมมืดของห้อง
โห ยืนยิ้มเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกป้าเขาก็นึกว่าเป็นญาติคนอื่น แต่พอเผลอหลับไปแล้วตื่นมากลางดึกอีกที เขาได้ยินเสียงเหมือนคนหายใจอยู่ข้างหลัง พอก้มมองปลายเตียงเท่านึงล่ะค่ะ เห็นร่างนั้นนอนยิ้มอยู่ข้างๆเตียงเลย
โห อันนี้น่ากลัวจริงครับ
ค่ะ ป้าแกตกใจมาก วิ่งหนีลงมาเลย แล้วก็ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เกิดกับแฟนสาวของลุงผู้เล่า
ครับครับ เป็นยังไงครับ
คือแฟนลุงเขาตื่นมากลางดึก ไม่เห็นลุงอยู่บนเตียง ก็เลยเดินไปดูที่ห้องน้ำปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งผิวคล้ำๆเหมือนกันกำลังตักน้ำในอ่างล้างก้นเนี่ย ราดหัวตัวเองอยู่
ราดหัวตัวเอง
ใช่ค่ะ ตอนแรกเธอก็นึกว่าเป็นแฟน ก็เลยทักไปว่าทำไมไรน่ะ ดึกแล้ว พอผู้ชายคนนั้นหันหน้ากลับมาเท่านั้นล่ะค่ะ ไม่ให้แฟน แต่เป็นใบหน้าแบบผิวหนังเหมือนโดนไฟไหม้
อ๋อ ลักษณะคล้ายๆ กับที่ป้าเจอเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เธอก็ตกใจวิ่งหนีลงมาเหมือนกัน
การปรากฏตัวซ้ำๆของร่างที่ลักษณะเหมือนเดิมนี่ มันน่าสนใจมากนะครับ มันพอจะมีคำอธิบายเบื้องหลังไหมครับว่าทำไมชั้น 3 ถึงมีเรื่องแบบนี้
มีค่ะ มีเรื่องเล่าจากเด็กบริการในโรงเตี๊ยมนะคะ
ครับ
เขาเล่ากันว่า
ครับ
เคยมีผู้ชายคนหนึ่งมาติดพันหญิงบริการที่นั่น แล้วพอโดนปฏิเสธหรือผิดหวังอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ เขาก็เลยราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาตัวเองตายบนชั้น 3นั้นเลย
โอ้โห ราดน้ำมันเผาตัวเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วไฟมันก็ลามไปด้วย ติดต่อไป3ห้องเลย
อ๋อ นี่คือที่มา จุดนี้เองที่มันเชื่อมโยงเรื่องเล่าเข้ากับโศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นจริง เขาว่ากันว่าหลังจากนั้นชั้น 3 ก็เลยเหมือนถูกปล่อยไว้ ไม่ได้ทำความสะอาดจริง ๆ จังๆ แค่ทาสีแดงทับไปเฉย
เหมือนกลบเกลื่อนหรือเปล่าคะ การทาสีทับเนี่ย
ๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แล้วที่น่าสนใจคือเขาว่าอาแปะเนี่ยก็ยังส่งแขกใหม่ๆ ขึ้นไปพักชั้นนั้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ทั้งๆที่อาจจะรู้ว่าแขกน่าจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ก็เหมือนจะไม่คืนเงินด้วย
โห ฟังแล้วก็นะคะ น่าสลดใจเหมือนกันการพยายามกลบเกลื่อนแบบนั้น บางทีมันอาจจะยิ่งเน้นความผิดปกติให้ชัดขึ้นไปอีก เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่2กันบ้าง เป็นประสบการณ์ตรงของผู้เล่าเลย ในห้องพักปัจจุบันของเขา อันนี้เกี่ยวกับความผิดปกติที่เขาสังเกตเห็นในห้องน้ำค่ะ
ครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือผู้เล่าเขาสังเกตเห็นคราบบนเพดานห้องน้ำแล้วก็ลามลงมาที่ผนังนิดหน่อย ลักษณะมันเป็นดวงดวงๆนะครับ ขนาดประมาณถ้าเทียบแล้วก็ใกล้เคียงกับรูปร่างคนนอนได้เลย
มีรอยเหมือนน้ำเหลืองหรือเลือดไหลซึมด้วยนะคะ แล้วก็มีเส้นผมแห้งๆติดอยู่ด้วย
ใช่ครับ และจุดที่มันน่าสังเกตมากๆ คือ พอผู้เล่าลองเอาทิชชู่เปียกเช็ดดูเนี่ย คราบนั้นมันหลุดออกมาเป็นสีน้ำตาลคล้ำๆซึ่งมันไม่เหมือนคราบสีหรือคราบเชื้อราหรือคราบน้ำธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ
ความผิดปกติแบบนี้ล่ะค่ะที่มันคงทำให้รู้สึกไม่สบายใจแปลกๆนะคะ
แน่นอนครับ มันกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างได้ง่ายมาก
นอกจากเรื่องคราบแล้วนะคะ ยังมีเหตุการณ์แปลกๆอื่นๆอีก คือมีอยู่วันหนึ่งผู้เล่านั่งคุยเรื่องผีกับเพื่อนอยู่ในห้อง จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตูห้องน้ำจากข้างใน3ครั้ง
ข้อจากข้างในห้องน้ำ
ใช่ค่ะ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในนั้น แล้วก็มีครั้งหนึ่งรู้สึกเหมือนเตียงยวบลงข้างๆตัว ทั้งที่หันไปดูก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
อืม เสียงแปลกๆ หรือความรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆ นี่ก็เจอบ่อยในเรื่องเล่าทำนองนี้นะครับ
ค่ะ แล้วยังมีเสียงเหมือนคนทำครัว หรือเสียงปิดประตูมาจากห้องข้างๆด้วย ทั้งๆที่ห้องพวกนั้นนะคะมันล็อกตายกุญแจก็ขึ้นสนิมหมดแล้ว เหมือนไม่มีคนอยู่นานมากๆแล้ว
ครับ เสียงในอาคารเก่าบางทีมันก็อาจจะมีคำอธิบายทางกายภาพได้นะครับ เช่น เสียงท่อหรือโครงสร้างมันลั่นอะไรแบบนั้น แต่พอเหตุการณ์มันเกิดในจังหวะที่กำลังคุยเรื่องน่ากลัว หรือเกิดขึ้นซ้ำๆในลักษณะที่ดูเหมือนจะมีเจตนาเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องฝ้าเพดาน
อ้อครับครับ เรื่องฝ้าเพดานนี่สำคัญเลย คือผู้เล่าเขาสังเกตเห็นว่าฝ้าเพดานในห้องน้ำเนี่ยมันมีร่องรอยเหมือนถูกตัดเป็นช่องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ขนาดประมาณว่าคนสองคนน่าจะหลอดผ่านได้
แล้วเขาก็เอาแค่เศษวัสดุอะไรสักอย่างมาแปะๆปิดไว้แบบลวกๆ ไม่ได้ซ่อมให้มันเรียบร้อย
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่มันทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่าทำไมต้องเจาะช่องใหญ่ขนาดนั้น และทำไมเจ้าของหอหรือคนดูแลถึงไม่ซ่อมแซมให้มันดีๆ หรืออย่างน้อยก็ทำความสะอาดคราบหูนั้นให้หมดไป
หมายความว่าร่องรอยทางกายภาพที่ไม่สมเหตุสมผลพวกเนี้ย มันยิ่งไปเสริมความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่สบายใจของผู้เล่าเข้าไปอีก โดยเฉพาะเวลาต้องเข้าห้องน้ำคนเดียว หรือบรรยากาศที่มันเงียบผิดปกติของชั้นที่เขาอยู่ เหมือนไม่มีเพื่อนบ้านคนอื่นเลย
ถูกต้องเลยครับ คือทั้งสองเรื่องที่เราคุยกันเนี้ย มันสะท้อนแนวคิดเรื่องสถานที่ที่มีความทรงจำหรือพื้นที่ที่มันดูเหมือนจะเก็บงำเรื่องราวบางอย่างเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นโศกนาฏกรรมในอดีตที่ถูกเล่าขานต่อมาที่โรงเตี๊ยมแดง หรือปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากร่องรอยในห้องพักปัจจุบัน
แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังจะบอกอะไรเราได้บ้างคะ คือมันอาจจะไม่มีคำตอบชัดเจนหรอกค่ะ ว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ผีมีจริงไหมอะไรแบบนั้น แต่เรื่องเล่าเหล่านี้มันก็ชี้ให้เห็นถึงความรู้สึกไม่สบายใจ ความรู้สึกหวาดระแวง ที่มันเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ เลยนะคะ เวลาเราต้องไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีประวัติ หรือมีอะไรบางอย่างที่เราอธิบายไม่ได้
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ ประสบการณ์ที่เรามีต่อสถานที่ต่างๆ เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจเรายังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเจอกับความคลุมเครือ หรือร่องรอยที่ มันตีความได้หลายอย่างเหลือเกิน ความเชื่อส่วนตัว ประสบการณ์ในอดีต แล้วก็สภาพแวดล้อมตรงหน้าเนี่ย มันทำงานร่วมกันยังไงในการสร้างความรู้สึกหลอน หรือไม่ปลอดภัยขึ้นมาในใจของเราเอง
วันนี้เราจะมาคุยลึกกันเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นประสบการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้เลย
ครับ เรื่องนี้มาจากปากคำของคุณบ่าวตูนนะครับ คือเขาเป็นคนขับรถทัวร์
ค่ะ ความน่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดาเนาะแต่มันดันไปเกิดในพื้นที่ที่มีบริบทความไม่สงบอยู่ด้วย
ใช่ครับ มันเลยซับซ้อนขึ้นไปอีก คือเรื่องเหนือธรรมชาติกับเรื่องความรุนแรงจริง ๆ มันมาเจอกัน
วันนี้เราก็เลยจะมาลองไล่เรียงเรื่องนี้กันดูค่ะ ดูว่ารายละเอียดเป็นยังไงแล้วมันสะท้อนอะไรได้บ้าง เริ่มจากที่คุณตูนเขาเดินทางยังไงก่อนดีไหมคะ
ได้ครับ คือคุณตูนขับรถทัวร์ไปส่งคนแถวๆทุ่งยางแดงปัตตานี ขากลับเนี่ยประมาณตี 3ก็มีงานเข้าด่วน
งานด่วน
ครับ ต้องไปรับคนที่ยะลาต่อ ทีนี้เขาก็อยากหาทางลัด จะได้ไปเร็วๆหน่อย อยากพักผ่อนด้วย
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ ดึกแล้วด้วย
ครับ ก็เลยโทรหาคนรู้จักที่อยู่ยะลา ถามทางลัด เขาก็แนะนำเส้นทางรองมาให้เส้นหนึ่ง
แล้วไงต่อคะ
ขับไปตามนั้นก็ไปเจอด่านทหารพราน เขาก็แนะนำเพิ่มอีกบอกมีทางตัดใหม่
ทางตัดใหม่อีก
ครับ บอกว่าประหยัดเวลาได้อีก 30-40 กิโลเลยนะ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าทางหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านพัฒนาไทยใหม่ ขับเข้าไปสัก 400 เมตร จะเจอแยก แล้วให้เลี้ยวขวาตรงไปเลย
ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ แต่ทำไมมันดูซับซ้อนจัง ทางลัดอะไรเนี่ย
นั่นสิครับ คุณตูนก็ตัดสินใจลองดู ถึงแม้ลูกน้องที่มาด้วยชื่อเบลจะแบบว่าไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่
แล้วเป็นไงคะ เจอแยกไหม
ไม่เจอครับ ขับไป 400 เมตรตามป้าย ไม่มีแยกเลย ทางกลับแคบลงเรื่อยๆ จาก 2 เลนกลายเป็นพอดีคันรถทัวร์แป๊ะๆ
อ้าว
ขับลึกเข้าไปอีกครับ ประมาณ 5 กิโลเมตร ก็ยังไม่เจอแยกเลย มืดก็มืด ไฟทางไม่มีสองข้างทางเป็นป่า เริ่มใจไม่ดีแล้ว
โห บรรยากาศน่ากลัวมาก
ครับ แล้วไปเจอเหมือนด่านกั้นเป็นบังเกอร์กระสอบทราย ต้องขับซิกแซกเข้าไป คือเข้าไปได้นะ แต่ถอยออกนี่ลำบากแน่
แล้วก็เจอเรื่องแปลกๆ ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ เจอมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าคอนคอร์ดรุ่นเก่าๆเลย ไม่มีไฟหน้า ขี่แซงไปแล้วก็ขี่สวนกลับมา
ค่ะ
แต่ที่น่ากลัวคือ เห็นแต่ตัวคนขี่ครับ ไม่เห็นหัว
ฮะ จริงเหรอคะ
ครับ ตอนนั้นเริ่มรู้สึกแปลกมากๆแล้ว ขับต่อไปอีกนิดเดียวก็เจอทางตัน เป็นทางลูกรังไปต่อไม่ได้
สุดทางแล้ว
ครับ สุดทางคุณตูนก็เลยลงไปดูหน่อยว่ามันเป็นอะไรยังไง
ค่ะ
พอลงไปเท่านั้นแหละครับ เจอชายแก่กำลังต้อนแพะ3ตัว เดินออกมาจากความมืด
แพะ ตอนตี 3เนี่ยนะ
ครับ ยังไม่พอตามมาด้วยหญิงแก่อีกคน หาบน้ำมาแต่ว่า
แต่อะไรคะ
ผู้หญิงคนนั้นไม่มีขาท่อนล่างครับ ตั้งแต่เข่าลงไปเลย เหมือนสไลด์ไปกับพื้นเลย
โอ้ยขนลุกไม่ไหวแล้วน่ากลัวเกินไปแล้วค่ะ
คุณตูนก็ตกใจสุดขีดเลยครับ รีบพาลูกน้องวิ่งขึ้นรถกะจะถอยออกทันที
แล้วถอยได้ไหมคะ ติดบังเกอร์หรือเปล่า
ติดครับ ถอยกลับไปถึงตรงด่านกั้นนั่นแหละ ออกไม่ได้ มันแคบไปแล้วก็มืดมาก มองอะไรแทบไม่เห็นเลย
แย่เลยแล้วทำไงต่อคะ
เขามองไปรอบๆ เห็นเงาหลังคาบ้านคนประมาณ10กว่าหลัง แต่ไม่มีไฟเลย เหมือนหมู่บ้านร้าง
ค่ะ
ด้วยความที่กลัวมาก ทั้งสิ่งที่เห็น ทั้งกลัวคนร้ายด้วย เขาเลยตัดสินใจดับเครื่องรถ แล้วพาลูกน้องไปแอบในบ้านร้างหลังหนึ่ง
เขาไปในบ้านร้างเลย
ครับ เป็นบ้านสองชั้น ข้างล่างปูน ข้างบนไม้ กะว่ารอให้เช้าก่อนค่อยว่ากัน
แล้วในบ้านเจออะไรไหมคะ
เจอครับ เข้าไปหลบได้แป๊บเดียวได้ยินเสียงคนตะโกน มาทางนี้ สลับกันเลย ทั้งภาษาไทย ภาษายาวี
เสียงคน
ครับ แล้วก็มีเสียงเหมือนคนวิ่งรอบบ้านเลย แต่พอแอบชะโงกไปดูก็ไม่เห็นใคร ลูกน้องนี่ร้องไห้ไม่หยุดแล้ว
โห สถานการณ์ตึงเครียดมาก
ที่พีคสุดคือ เขาสังเกตเห็นเชือก
ค่ะ
ผูกเป็นบ่วงห้อยอยู่ตรงบันไดบ้าน
ค่ะ
แล้วเชือกนั้นมันเริ่มแกว่งเองครับ
ค่ะ
แกว่งซ้ายขวา แล้วค่อยๆเลื่อนเข้ามาหยุดนิ่งอยู่เหนือหัวคุณตีนพอดีเป๊ะ
โอ้ยไม่จริงน่า
ตอนนั้นคุณตูนบอกว่าสติแตกเลยครับ ยกมือไหว้ท่วมหัวเลย อธิษฐานขอให้รอดปลอดภัย จะทำบุญชุดใหญ่ให้เลยถ้าออกไปได้
แล้วเสียงหายไปไหมคะ
ครับ พออธิษฐานจบ เสียงแปลกๆ รอบบ้านก็เงียบไปหมดเลย
โล่งไปหน่อยแล้วรอจนเช้า
ครับ รอจนฟ้าเริ่มสาง ประมาณตี 5:45ก็รีบเผ่นกลับไปที่รถ สตาร์ทเครื่องแล้วถอยหลังยาวเลยครับ 5 กิโลเมตร
ถอย5 โล
ครับ ตอนถอยออกมานั่นแหละ ถึงได้เห็นทางแยกใหญ่ๆ2เลน ที่น่าจะเป็นทางลัดจริง ๆ ที่ทหารบอก แต่เมื่อคืนมองไม่เห็นเลย
เหมือนโดนบังตาเลยนะคะ
อาจจะประมาณนั้นครับ พอถอยเกือบจะถึงทางหลัก ก็เห็นบ้านคนหลังหนึ่ง ประตูแง้มๆอยู่ มีชายแก่หัวล้านยืนมองอยู่ข้างใน
ค่ะ
คุณตุลก็เลยจอดรถลงไปถามทางให้แน่ใจหน่อย บ้านเลขที่ 38 หมู่ 2
แล้วลุงเขาว่าไงคะ
ลุงก็ยืนยันว่าทางนี้ไปยะลาได้ถูกแล้ว แล้วก็หัวเราะเรื่องที่คุณตุลเจอผี บอกโอ๊ยผีกระจอกหลอกได้แต่กลางคืน แล้วก็พูดเหมือนว่าแถวนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว กลัวสถานการณ์กันหมด
อ้าว พูดเหมือนรู้เรื่องดี
ครับ คุณตุลก็ขับต่อไปจนเจอด่านทหาร ฐานใหญ่ เลยแวะพักดื่มกาแฟแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้หัวหน้าด่านฟัง ชื่อพี่กฤษณะ
แล้วพี่กฤษณะว่าไงคะ
พี่กฤษณะพอฟังจบน่าเครียดเลยครับ แล้วก็เล่าประวัติหมู่บ้านร้างให้ฟัง ว่าตรงนั้นน่ะเคยเป็นชุมชนไทยพุทธ แต่โดนผู้ก่อความไม่สงบโจมตี มีคนตายเยอะมาก ที่เหลือก็หนีกันไปหมดแล้ว
โห เรื่องจริงเหรอคะเนี่ย
ครับ แล้วพี่กฤษณะยืนยันเลยว่า บ้านที่คุณตูนเข้าไปหลบที่เจอเชือกน่ะ คือบ้านของผู้นำชุมชนจริง ๆ เขาถูกฆ่าแขวนคอตรงบันไดนั้นเลย ส่วนครอบครัวก็โดนฆ่าในบ้าน
ไม่น่าเชื่อ ตรงเป๊ะเลย
ยังครับยังมีอีก พอคุณตูนเล่าว่าเจอชายแก่ที่บ้านเลขที่ 38 หมู่ 2 ตอนเช้าพี่กฤษณะตกใจมาก
ทำไมคะ
เปิดโน้ตบุ๊กให้ดูรูปเลยครับ เป็นรูปชายแก่คนเดียวกับที่คุณตูนเจอเป๊ะๆ แล้วพี่กฤษณาก็บอกว่า
ว่า
ลุงคนนี้แกเสียชีวิตไป2 เดือนแล้ว
หา จริงเหรอคะ
ครับ โดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเลย เพราะแกเป็นคนสุดท้ายที่ไม่ยอมย้ายออกไป ทหารคนอื่นๆที่นั่นก็ยืนยันว่าเคยเจอเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับลุงคนนี้เหมือนกัน
โห ขนลุกซ้ำซ้อนเลยค่ะ แล้วลูกน้องคุณตูนล่ะคะ
อ๋อ น้องเบลนนะครับ น่าสงสารมาก คือเขาช็อกหนักมากจากคืนนั้น จนกลายเป็นคนติดอ่างไปเลยครับ
มีความน่ากลัวซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลยนะคะ ทั้งเรื่องผีเรื่องเหนือธรรมชาติ แล้วก็เรื่องความรุนแรงจริง ๆ ในพื้นที่
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าความกลัวมันมีหลายมิติ ทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แล้วก็ความกลัวจากสิ่งที่มนุษย์ทำต่อกันเอง ซึ่งบางทีอาจจะน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ มันเลยเป็นมากกว่าแค่เรื่องผีจริง ๆ แต่เป็นเหมือนภาพสะท้อนความเจ็บปวด ความสูญเสียที่ยังคงตกค้างอยู่ในพื้นที่นั้น
ครับผม
สิ่งที่น่าคิดต่ออาจจะเป็นเรื่องที่ว่าประสบการณ์ที่คุณตูนเจอไม่ว่าจะเป็นวิญญาณชาวบ้านหรือวิญญาณคุณลุงคนล่าสุด มันอาจจะเป็นเสียงสะท้อนของโศกนาฏกรรม ความผูกพันกับที่ดินที่ไม่ยอมหายไปหรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
แล้วร่องรอยของความรุนแรงเหล่านั้น มันยังคงหลอกหลอนพื้นที่ในรูปแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงได้อีกบ้างไหม
วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับวัตถุโบราณที่เรียกว่าตะขอสับช้างครับ ที่มันผูกพันกับความเชื่อ เรื่องลี้ลับ แล้วก็เหตุการณ์แปลกๆในครอบครัวของผู้เล่าเอง
ค่ะ ก็เป็นการคุยกันเจาะลึกเรื่องเล่านี้นะคะ ที่มันผสมผสานกันอยู่ทั้งความเชื่อส่วนบุคคล ประสบการณ์ที่ดูเหมือนจะเหนือธรรมชาติ แล้วก็มีคำเตือนเกี่ยวกับวัตถุอาถรรพ์ชิ้นนี้ด้วยค่ะ เราจะมาลองดูกันว่าตะขอสับช้างเนี่ยมีความหมายยังไง แล้วพลังที่เชื่อว่าอยู่ในนั้นน่ะส่งผลกับชีวิตพวกเขายังไงบ้าง
ครับ เริ่มกันที่ตัวตะขอก่อนเลยนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่
ค่ะ คือโดยพื้นฐานแล้วมันก็เป็นเครื่องมือของควานช้างนะคะ เอาไว้ใช้ควบคุมช้าง แต่ก็ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ทำร้ายเสมอไปนะคะ เหมือนใช้บังคับทิศทางมากกว่า
เหมือนเป็นพวงมาลัยให้ช้างประมาณนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ซึ่งตามความเชื่อของผู้เล่าเนี่ย การจะใช้งานได้ดี มันต้องมีคาถากำกับด้วย
โอ้ ต้องมีคาถา
ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อของผู้เล่าเองก็ไม่ได้ถ่ายทอดวิชาหรือคาถาอะไรนี้ให้ใครเลยนะคะ
แต่ถึงไม่มีคาถาคุณพ่อก็ยังพกติดตัวตลอดเวลาเข้าป่า
ใช่ค่ะ ท่านเชื่อว่าเป็นของมงคลนะคะ ช่วยป้องกันภัยได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบน่าทึ่งมากๆเลย ท่านเล่าว่าตอนเข้าป่าไปหาของป่าเนี่ย เจองูใหญ่มากขนาดเขาว่าเท่าแขนเลยนะคะ พุ่งเข้ามาจะฉกที่คอ
โห เท่าแขน แล้วรอดมาได้ยังไงครับ ปกติเจอแบบนี้ก็น่าจะแย่แล้ว
นั่นสิคะ คือตามคำบอกเล่านะคะ งูตัวนั้นน่ะ มันหยุดค้างกลางอากาศเลย
หยุดเลยเหรอครับ กลางอากาศ
ใช่ค่ะ แล้วก็ร่วงผลอยลงมาตายทันทีเลย พอดูใกล้ๆ ก็เจอรูเล็กๆ ที่คอ ตอนแรกก็งงๆกัน แต่พอกลับบ้านเอาตะขอมาล้างดูเท่านั้นแหละค่ะ เจอคราบเลือดติดอยู่ ก็เลยเชื่อมั่นเลยว่า ตะขอต้องช่วยชีวิตไว้แน่
อืมหือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ของธรรมดาธรรมดากลายเป็นของขลังขึ้นมาได้เลยนะครับ
ๆ จริงค่ะ แล้วเรื่องแปลกๆ ก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ ที่บ้านก็มีเรื่องลี้ลับด้วยเหมือนกัน
ที่บ้านก็มีด้วยเหรอครับ
ค่ะ คือหลังจากที่เลิกเลี้ยงช้างไปแล้วนะคะ ทุกคืนเลยตอนที่ครอบครัวสวดมนต์ โดยเฉพาะบทสวดมงคลจักรวาลใหญ่นะคะ มักจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงโซ่ลาก
เสียงโซ่
ค่ะ เสียงโซ่ลาก เสียงเหมือนช้างเดิน หรือแกว่งงวงอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ แต่พอสวดจบปุ๊บ เสียงก็จะหายไปเลย ผู้เล่าก็เชื่อว่าเหมือนวิญญาณช้างมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย
โอ้โห ฟังแล้วก็ขนลุกนิดๆนะครับเนี่ย แล้วเห็นว่ามีเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้น่ากลัวเหมือนกัน มีคืนหนึ่งตอนกำลังสวดมนต์กันอยู่อีกนั่นแหละค่ะ จู่ๆ หน้าต่างห้องพระที่ลงกลอนเหล็กไว้แน่นหนาเลยนะ มันเปิดผางออกมาเองเสียงดังปัง
ฮะ เปิดเองเลยเหรอครับ ทั้งที่ลงกลอนไว้
ใช่ค่ะ แล้วพร้อมกันนั้นก็มีตุ๊กตาควายปูนปั้นเล็กๆ ตกลงมาตรงหน้าต่าง แต่ว่าคอของตุ๊กตาควายน่ะมันหัก ผู้เล่าเชื่อว่าอันนั้นคือควายธนูที่ถูกคนส่งมาทำร้ายคนในบ้าน แต่ตะขอสับช้างที่วางอยู่บนหิ้งพระนั่นแหละค่ะ ได้ป้องกันเอาไว้ทำลายควายธนูซะก่อน
อ๋อ เข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงเชื่อกันว่า ของที่เกี่ยวกับช้าง อย่างตะขอหรือเชือกประกำเนี่ย ถึงเป็นของสูงหรือของดีครู เพราะมีพลังคุ้มครองแบบนี้เอง
ถูกต้องค่ะ แล้วความเชื่อนี้มันก็โยงไปถึงเรื่องที่ว่า การจะปลุกเสกของพวกนี้ให้ขลัง ให้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องทำพิธีโดยครูช้างโดยเฉพาะเลยนะคะ คือเป็นผู้ที่มีวิชาความรู้เกี่ยวกับช้างโดยตรง ไม่ใช่พระสงฆ์ทั่วไป เพราะถือเป็นศาสตร์อีกแขนงหนึ่งเลยค่ะ
อืม มีตำนานเกี่ยวกับที่มาของตะขอด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าโยงไปถึงเทพเลย
ค่ะ มีเรื่องเล่ากันมานะคะ ว่ามาจากตอนที่พระนารายณ์ท่านทรงหักกิ่งต้นมะตูม ซึ่งเชื่อว่าเกิดจากตรีศูลของพระศิวะที่ปักลงดินนะคะ หักมาทำเป็นตะขอเพื่อใช้ปราบช้างพลาย แล้วก็ถวายแด่พระศิวะ ซึ่งต่อมาก็มอบให้เป็นอาวุธสำคัญชิ้นหนึ่งของพระพิฆเนศ
โอ้โห ที่มาสูงส่งมาก
ใช่ค่ะ นี่เลยทำให้ตะขอถูกมองเป็นของมงคลชั้นสูง ไม่ใช่ของทางไสยศาสตร์สายดำ แล้วก็ยังทำให้ใบมะตูมกลายเป็นสิ่งมงคล ใช้ในพิธีต่างๆ แทนสัญลักษณ์ของตะขอนี้ด้วย
เป็นสัญลักษณ์แทนพรจากพระนารายณ์อย่างนั้นสินะครับ แต่ถึงจะเป็นของสูงส่ง ก็ดูเหมือนจะมีด้านที่น่ากลัวมากๆเหมือนกัน คุณพ่อของผู้เล่าถึงกับสั่งเสียไว้เลย
ใช่ค่ะ เตือนไว้หนักแน่นเลยว่า ห้ามเอาตะขอไปเล่นเด็ดขาด ใครเอาไปเล่นจะไม่ตายดี
โห คำเตือนแรงมาก
ค่ะ ซึ่งก็น่าคิดนะคะว่าคำเตือนแรงๆแบบนี้ มักจะมาพร้อมกับเรื่องเล่าเหตุการณ์ร้ายๆ เพื่อยืนยันความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ความน่ากลัวนั้นด้วย
แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่เหมือนจะยืนยันคำเตือนนั้นจริง ๆ เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวผู้เล่าด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ หลายคนเลย อย่างเช่นน้าหรือย่าคนหนึ่งที่เคยเมาแล้วคึกคะนอง เอาตะขอไปเล่นโชว์เพื่อนๆ ไม่นานหลังจากนั้นก็ล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์ครอบครัวก็มีปัญหาแตกแยกกันไป
ไม่ใช่แค่นั้น ยังมีน้องสาวของผู้เล่าเองด้วย
ใช่ค่ะ น้องสาวของผู้เล่าที่ตอนเด็กๆ อาจจะเคยเอาไปเล่น ก็ปัจจุบันก็มีปัญหาครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่ที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นเรื่องเพื่อนของน้องสาวใช่ไหมครับ
อันนั้นสะเทือนใจที่สุดเลยค่ะ คือมีเพื่อนของน้องสาวคนหนึ่งเคยหยิบตะขอเนี้ยไปเล่น แล้วก็เอาไปไล่สับหัวเพื่อนอีกคนเล่นๆแบบเด็กๆอะค่ะ
ครับ ครับ
แต่หลังจากนั้นไม่นานเลยนะคะ เพื่อนคนที่ถูกเอาตะขอสับหัวเล่นน่ะกำลังเดินลงบันไดบ้านตัวเองอยู่ดีๆ ก็ถูกฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเสียชีวิตทันทีตรงหน้าบันไดบ้านเลยค่ะ
โอ้โห เป็นเรื่องที่น่าสลดใจแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยครับ แล้วตะขอนั้นล่ะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
นั่นแหละค่ะ คืออีกปริศนาหนึ่งเลย หลังจากเหตุการณ์ฟ้าผ่านั้น ตะขอสับช้างอันนั้นก็หายไปจากหิ้งพระเฉยเลย หายไปแบบลึกลับ ไม่มีใครหาเจออีกเลยค่ะ ยิ่งเหมือนตอกย้ำความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ความแรงของตะขอนี้เข้าไปใหญ่
ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ตะขอสับช้างในเรื่องเล่านี้ มันจึงเป็นมากกว่าแค่เครื่องมือธรรมดาธรรมดาจริง ๆ นะครับ กลายเป็นวัตถุที่มีความหมายซับซ้อนมาก ทั้งเป็นเครื่องรางนำโชค คุ้มครองภัย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แฝงคำสาปหรืออาถรรพ์ถ้าหากใครไปลบหลู่ไม่แสดงความเคารพ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนให้เห็นนะคะว่า ความเชื่อเรื่องเล่าตำนานต่างๆ เนี่ยสามารถผูกพันกับวัตถุสิ่งของได้อย่างเหนียวแน่นมากๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำประวัติศาสตร์ของครอบครัวหรือชุมชนนั้นๆ ไปเลย ข้อคิดสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือ การเคารพในความเชื่อและวัตถุเก่าแก่ของผู้คนนะคะ คือไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม การไม่ไปลบหลู่หรือท้าทาย ก็เป็นสิ่งที่คนโบราณท่านเน้นย้ำอยู่เสมอ
ครับผมเป็นเรื่องที่น่าสนใจและให้ข้อคิดได้ดีมากครับ สุดท้ายนี้มีอะไรที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดต่อยอดจากเรื่องนี้ไหมครับ
ก็น่าสนใจนะคะว่า วัตถุธรรมดาธรรมดาสิ่งหนึ่งเนี่ย มันจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุที่มีพลังอำนาจในความรู้สึกนึกคิดของผู้คนได้อย่างไร แล้วเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างเครื่องมือ สัญลักษณ์ ความเชื่อส่วนบุคคล หรือกระทั่งพลังลี้ลับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ในมุมมองทางวัฒนธรรมของเราเอง